สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย โปรดทราบถึงผู้ร่วมงานในค่ำคืนฮาโลวีนแห่งนี้ถึงเวลาปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้ล่องลอยไปกับเรื่องเล่าสุดสะพรึงที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาทั้งแม่มดภูตผีปีศาจและรวมไปถึงสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องราวของไมกี้เด็กน้อยผู้ได้รับขนมมามากมายจากการเล่น trick or treat ในคืนฮาโลวีนขณะที่ไมกี้กำลังนั่งกินขนมอย่างมูมามอยู่นั้นพี่เลี้ยงเด็กและแฟนของเธอก็ได้เตือนเขาให้กินช้าลงหน่อยเพราะเดี๋ยวจะติดคอเอาได้และด้วยความที่อยากจะแกล้งไมกี้พี่เลี้ยงทั้งสองคนจึงได้เล่าเรื่องของสวีททูธหรือนายฟันหวานให้กับเขาฟังเรื่องของเรื่องได้มีอยู่ว่าทิมมี่เป็นเด็กคนหนึ่งที่ชื่นชอบคืนฮาโลวีนเป็นอย่างมากในทุกๆปีเขาจะแต่งตัวเป็นภูตผีปีศาจและตระเวนเล่น trick or treat ไปตามที่ต่างๆจนได้รับขนมกลับบ้านมามากมายแต่เมื่อกลับถึงบ้านทิมมี่ก็ต้องเศร้าใจอยู่เสมอเพราะพ่อและแม่ของเขานั้นเข้มงวดมากไม่เคยยอมให้เขาได้กินขนมที่เขาหามาได้เลยเพราะกลัวว่าทิมมี่จะฟันผุและมีสุขภาพที่แย่ลงจนกระทั่งในคืนฮาโลวีนวันหนึ่งทิมมี่ที่เกิดอยากรู้ว่าพ่อและแม่ของเขาทำยังไงกับพวกของหวานพวกนั้นที่ทิมมี่หามาได้เขาจึงแอบย่องลงมาดูในตอนกลางคืนแต่แล้วทิมมี่ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เขาเห็นเป็นอย่างมากเพราะสิ่งที่ทิมมี่ได้เห็นก็คือภาพพ่อและแม่ของตัวเองกำลังนั่งกินขนมหวานที่เขาหามาได้อย่างอร่อยๆอีกทั้งยังพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานอีกด้วยตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาพ่อและแม่ได้ใช้ทิมมี่เป็นเครื่องมือในการออกไปหาขนมหวานมาให้กับพวกเขาทิมมี่ที่เห็นภาพแบบนั้นกับตาของตัวเองจึงเดินถือมีดตรงเข้าไปหาพ่อและแม่ด้วยความโกรธแค้นแล้วก็นำแทงพวกเขาทั้งคู่อย่างเลือดเย็นก่อนที่จะกลับไปนั่งกินขนมหวานที่เหลือต่อนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทิมมี่ได้ลองลิ้มชิมรสของขนมหวานและกินมันอย่างมูมามไม่ยอมหยุดจนขนมทั้งหมดไม่มีเหลือแต่แล้วทิมมี่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าจริงสิยังมีขนมหลงเหลืออยู่ก็อยู่ในท้องพ่อและแม่ของเขายังไงล่ะหลังจากนั้นทิมมี่ก็ได้ผ่าท้องพ่อและแม่ของเขาเพื่อนำขนมหวานทั้งหมดออกมากินต่อจนเรื่องราวของทิมมี่กลายเป็นตำนานในคืนเล่าฮาโลวีนและเขาจะกลับมาเอาขนมหวานของเขาทุกครั้งพอพี่เลี้ยงเล่าเรื่องจบพวกเขาก็พากันส่งไมกี้เข้านอนคืนนั้นทั้งคืนไมกี้นอนไม่หลับเพราะมัวแต่นึกถึงเรื่องของนายฟันหวานที่พี่เลี้ยงของเขาเล่าให้ฟังส่วนพี่เลี้ยงและแฟนของเธอก็ลงมานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องที่พวกเขาแกล้งไมกี้ทั้งสองคนต่างหัวเราะชอบใจและเผลอแอบกินขนมของไมกี้จนหมดเกลี้ยงซึ่งในขณะนั้นเองได้มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งปรากฏกายขึ้นมาและฆ่าพี่เลี้ยงทั้งสองคนจนตายก่อนที่พ่อและแม่ของไมกี้จะกลับมาถึงบ้านพวกเขาต่างพากันตกใจกับภาพอันน่าสยดสยองที่พี่เลี้ยงและแฟนหนุ่มของเธอถูกฆ่าตายส่วนไมกี้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยได้บอกกับพ่อและแม่ของเขาว่าเป็นเพราะว่าพวกพี่เลี้ยงกินขนมหวานของเขาจนหมดและไม่เหลือให้นายฟันหวานยังไงล่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องราวของบิลลี่กับพี่เลี้ยงของเขาที่กำลังเดินเล่นกันก่อนพระอาทิตย์จะตกดินในคืนฮาโลวีน บิลลี่ที่อยากเล่น trick or treat มากๆ จึงชวนให้พี่เลี้ยงของเขาพาพวกเขาเดินไปตามบ้านได้แล้ว แต่ด้วยเวลาที่ยังเร็วเกินไป ทั้งคู่จึงได้เล่าเรื่องบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ข้างๆบ้านของบิลลี่ให้เขาฟัง พี่เลี้ยงผู้ชายได้เล่าว่าชายเจ้าของบ้านหลังนั้นเกลียดคืนฮาโลวีนมากๆ เขาแทบจะไม่ค่อยออกมาเล่นสนุก หรือแจกขนมพวกเด็กๆเลยแม้แต่ครั้งเดียว พวกวัยรุ่นที่อยู่แถวนี้ จึงได้เอาไข่ไก่ปาไปที่บ้านของเขาในทุกๆ ปี กลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเรื่อยๆ จากนั้นเขาก็ได้ท้าให้บิลลี่ลองปาไข่เข้าไปใส่บ้านหลังนั้นดู ซึ่งถ้าบิลลี่ไม่ยอมทำตาม เขาจะบอกคนอื่นๆว่าบิลลี่ขี้ขลาดและฉี่รดกางเกง บิลลี่ที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ตัดสินใจที่จะปาไข่เข้าไปภายในบ้านหลังนั้น ก่อนที่เจ้าของบ้านจะเปิดประตูออกมาพอดี พี่เลี้ยงทั้งสองคนที่เห็นแบบนั้นจึงวิ่งหนีเอาตัวรอดไป โดยทิ้งให้บิลลี่ต้องเผชิญหน้าอยู่กับเขาตามลำพัง บิลลี่ที่ถูกเขากระชากตัวเข้ามาภายในบ้าน และชายคนนั้นก็ได้ถอดหมวกของตัวเองออก เผยให้เห็นถึงเขาเล็กๆ ที่อยู่บนหัวเหมือนกับปีศาจ เขาได้บอกกับบิลลี่ว่าเขาไม่เคยชอบใจเลยที่ทุกๆคืนฮาโลวีนจะต้องมีคนมาปาไข่ใส่บ้านของเขา บิลลี่จึงบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเพราะพวกพี่เลี้ยงพูดกับเขาว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องทำในทุกๆปี ชายคนนั้นจึงสวนบิลลี่กลับไปว่า เดี๋ยวเขาจะแสดงให้ดูเองว่าถ้าคืนฮาโลวีนที่แท้จริง มันจะเป็นยังไง ชายคนนั้นพร้อมกับบิลลี่ได้ตระเวนออกไปก่ออาชญากรรมภายในเมือง ทั้งก่อความวุ่นวายฆ่าคน และจุดไฟเผาบ้านของพวกพี่เลี้ยง สร้างความปั่นป่วนไปทั่วทั้งเมือง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นคำสั่งของชายคนนี้ แต่คนที่ลงมือจริง ๆ ก็คือบิลลี่ที่อยู่ในชุดฮาโลวีน พอก่อเหตุจนหนำใจแล้ว ชายคนนั้นก็ได้เดินกลับมาที่บ้านของตัวเอง พร้อมกับบิลลี่ และเผยให้เห็นถึงความจริงอันสุดสะพรึงว่าบิลลี่นั้นไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลย และเขาถูกจับมัดติดเอาไว้กับเก้าอี้ ส่วนคนที่อยู่ในชุดฮาโลวีนกลับกลายเป็นปีศาจตัวเล็ก ที่ตระเวนสร้างความปั่นป่วนไปทั่ว แทนตัวของบิลลี่ ทั้งคู่ได้แก้มัดให้กับเขา และบอกให้บิลลี่เตรียมตัวรับมือกับคืนฮาโลวีนที่แท้จริง ที่กำลังจะเริ่มต้นต่อจากนี้ ทันทีที่บิลลี่ก้าวขาออกมาจากบ้านหลังนั้น พวกตำรวจจำนวนมากก็กรูกันมาล้อมตัวของเขาเอาไว้ บิลลี่ถูกจับกุมตัวในข้อหาสร้างความวุ่นวาย และถูกวิสามัญทันทีที่เขาฉี่รดกางเกง เรื่องที่ สาม เป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งที่กำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่ในบ้านในคืนฮาโลวีน เพื่อพูดคุยและหยอกล้อกับพวกเด็กๆ ที่ออกมาเล่น trick or treat ในค่ำคืนนี้ ก่อนที่พวกเขาจะถูกเคาะประตูโดยเด็กกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เข้ามาเพื่อขอขนมหวานเหมือนกับคนอื่นๆ แต่พวกเขามาเพื่อฆ่าทุกคนภายในบ้านหลังนี้ค่ำคืนแห่งความหฤโหดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อหนึ่งในสมาชิกของพวกผู้ใหญ่ถูกกระหน่ำแทงโดยเด็กสาวที่พวกเขาไม่รู้จัก และคนอื่นๆ ที่พยายามจะหนีก็ถูกดักรอเล่นงานอยู่ที่ด้านนอกของตัวบ้าน พวกเขาทุกคนถูกทำร้ายถูกทรมานด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไป นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นที่นี่ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วความจริงทุกอย่างก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่า พวกผู้ใหญ่ไม่ได้แสนดีอย่างที่ทุกคนคิด แต่พวกมันคือกลุ่มคนกินเนื้อมนุษย์ที่ออกไปลักพาตัวคนอื่นๆมา และชำแหละพวกเขากินเป็นอาหาร และสาเหตุที่กลุ่มเด็กพวกนี้ตามมาฆ่าพวกมันถึงที่บ้าน ก็เป็นเพราะว่าหนึ่งในสมาชิกของพวกเขาถูกพวกมันจับตัวมาทรมานอยู่ที่นี่ และเวลาแห่งการพิพากษาเอาคืนก็มาถึงแล้ว เรื่องที่สี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแถวชุมชนในสลัมที่ถูกปกครองโดยอลิสและพรรคพวกหัวรุนแรงของเธอ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่หาได้ในคืนฮาโลวีนจะต้องตกเป็นของเธอทั้งหมด คนที่ฝ่าฝืนกฎจะต้องถูกทำร้ายและถูกลงโทษอย่างสาสม แต่ในขณะที่เธอและพรรคพวกนั้นกำลังจะทำร้ายคนคนหนึ่งอยู่ เธอกลับถูกขัดจังหวะโดยชายอีกคนที่สวมชุดประหลาดๆใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยเลือด ซึ่งเขาได้บอกกับเธอว่าเลือดของคนชั่วจะไหลออกมาในค่ำคืนนี้ คนชั่วที่คิดแต่จะรังแกคนที่อ่อนแอกว่า จากนั้นเขาก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับอลิสดู ซึ่งภายในนั้นได้วาดภาพของอสูรตัวหนึ่งเอาไว้ อลิสที่เห็นแบบนั้นจึงได้หัวเราะออกมาและสั่งให้พรรคพวกของเธอออกไล่ล่าเขาคนนั้นอย่างบ้าคลั่ง เขาได้วิ่งหนีล่อพวกมันมายังซากรถบ้านคันหนึ่งที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้ และเผยให้เห็นถึงอดีตอันสุดแสนจะเจ็บปวดว่าครั้งหนึ่งอลิสและพรรคพวกของเธอนั้นเคยได้จุดไฟเผารถคันนี้ต่อหน้าต่อตาของเขา ซึ่งภายในนั้นมีทั้งพ่อและแม่ที่กำลังนอนหลับอยู่บนรถ ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้ง ในตอนนี้อลิสและพรรคพวกของเธอได้ไล่ตามเขามาจนทัน และกำลังจะจุดไฟเพื่อเผาเขาทั้งเป็น แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อสูรตัวนั้นที่ถูกวาดอยู่บนแผ่นกระดาษ ได้ปรากฏกายขึ้นมาต่อหน้าของทุกคน แล้วจัดการฆ่าอลิสและพรรคพวกของเธออย่างโหดเหี้ยม สิ่งที่ชายคนนั้นได้ทำลงไปจนเลือดเต็มหน้า ก็คือพิธีกรรมการบูชายัญ เพื่อเรียกอสูรตัวนี้ออกมานั่นเอง เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินทางกลับมาเยี่ยมแม่ของเธอในคืนวันฮาโลวีน ซึ่งแม่ของเธอนั้นได้จัดปาร์ตี้เล่าเรื่องสยองขวัญในทุกๆปี และปีนี้ก็เช่นกัน แม่ของเธอได้เล่าเรื่องราวของแมรี่เบอรี่ให้กับทุกคนได้ฟัง โดยที่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกกลั่นแกล้งจนตาย เพราะเธอมีใบหน้าที่อัปลักษณ์ เมื่อเธอตายไปแล้ว เธอก็จะกลับมาหลอกหลอนทุกคนในคืนฮาโลวีน แม่ของเธอยังได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่า ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบกระซาบที่ดูน่าขนลุก หรือรู้สึกว่ามีใครกำลังเดินตามหลัง จงอย่าหันกลับไปมองมันเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นแมรี่เบอรี่จะปรากฏตัวออกมาแล้วควักลูกตา คนที่เห็นใบหน้าอันอัปลักษณ์ของเธอ เมื่อปาร์ตี้ในคืนนั้นจบลง หญิงสาวได้บอกลาแม่ของเธอ แล้วขับรถกลับบ้านไป แต่ในระหว่างทางรถของเธอก็ดันมาเสียอย่างกระทันหัน หญิงสาวจึงตัดสินใจลงมาจากรถ เพื่อเดินกลับบ้านที่อยู่อีกไม่ไกล ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็ได้ยินเสียงของฝีเท้าที่เดินตามเธอมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และเธอยังได้ยินเสียงหัวเราะของใครบางคนที่ดังลั่นอยู่ภายในหัว พร้อมกับความรู้สึกที่เหมือนกับมีใครบางคนกำลังเดินตามเธอมา หญิงสาวคนนั้นจึงได้ตัดสินใจออกวิ่งอย่างสุดชีวิตจนกลับมาถึงที่บ้านของเธอ และได้หันกลับไปมอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่ความว่างเปล่า และน่าจะเป็นสิ่งที่เธอจินตนาการขึ้นมาเองล้วนๆ ตกดึกคืนนั้น เธอได้มาทำความสะอาดล้างหน้าล้างตา และเตรียมตัวที่จะเข้านอน ก่อนที่เธอจะได้พบว่าตัวเองทำผิดพลาดครั้งสำคัญ ว่าก่อนที่เธอจะก้าวเท้าเข้ามาภายในบ้านนั้น เธอได้ฝ่าฝืนคำสั่งของแม่ ด้วยการหันหลังกลับไปมอง และนั่นก็ทำให้แมรี่เบอรี่สามารถเข้ามาภายในบ้านของเธอได้ และจัดการควักเอาลูกตาของเธอออกไป เรื่องที่ หก เป็นเรื่องราวของหญิงสาว ผู้มีอาการป่วยทางจิตคนหนึ่งที่กำลังนั่งโศกเศร้าเสียใจในคืนวันฮาโลวีน เพราะเธอนั้นรักคืนนี้เป็นอย่างมาก และรักพวกเด็กๆมากอีกด้วย ทุกครั้งที่เธอเห็นพวกเขามาเคาะประตูหน้าบ้าน เธอก็อดที่จะมีความสุขไม่ได้ แต่ที่เธอต้องมานั่งเสียใจแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า ตัวเธอเองไม่สามารถมีลูกกับสามีได้ ฝ่ายของสามีที่รู้ดีว่าภรรยาของเขานั้น มีจิตใจที่ไม่ปกติ อีกทั้งเธอยังไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป แต่เธอคือแม่มดอายุพันปี เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอโกรธ เธอก็จะคืนร่างเดิมของตัวเอง และเมื่อถึงเวลานั้นเด็กทุกคนที่อยู่ใกล้เธอ จะต้องถูกภรรยาของเขาจับกินเป็นอาหาร เขาได้สารภาพกับเธอว่าที่พวกเรายังไม่มีลูกจนถึงตอนนี้ ก็เป็นเพราะว่าเขาได้ไปทำหมันแล้ว เพื่อปกป้องสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้ฝ่ายภรรยาที่ได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จนแปรเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความโกรธแค้น เธอได้กลายร่างเป็นแม่มดสีแดง จากนั้นก็จับสามีของเธอโยนเข้าไปในเตาอบ เพื่อกินเขาเป็นอาหารแทน เรื่องที่ เจ็ด เป็นเรื่องราวของบ้านสองหลังที่ตั้งอยู่ตรงกันข้ามกัน โดยที่เจ้าของบ้านทั้งสองหลังนั้น เป็นคนที่ชื่นชอบในการจัดตกแต่งบ้านในคืนฮาโลวีนเป็นอย่างมาก และมักจะแข่งขันกันในทุกๆ ปี โดยที่บ้านหลังแรกนั้นเป็นของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง ที่ชื่นชอบการจัดตกแต่งบ้านตามสไตล์ของบ้านผีสิงสุดคลาสสิกที่เต็มไปด้วยสุสานและเหล่าบรรดาภูตผีที่ดูน่ากลัว ส่วนบ้านหลังที่สองก็เป็นของร็อกเกอร์หัวรุนแรง ที่ชื่นชอบการจัดตกแต่งบ้าน เป็นสไตล์ hardcore เลือดสาด อีกทั้งเขายังชักชวนเพื่อนๆ ให้มาปาร์ตี้ที่บ้านอีกด้วย ซึ่งในคืนนี้หนุ่มชาวร็อกได้ทำเกินขอบเขตของตัวเอง โดยการเปิดเพลงเสียงดังลั่น จนไปรบกวนความสงบสุขของเพื่อนข้างบ้าน ส่งผลให้นักวิทยาศาสตร์ที่ทนไม่ไหว ต้องออกมาตักเตือนเขาด้วยความโมโห แต่แทนที่ทั้งคู่จะยอมลดลาวาศอกให้แก่กัน ทั้งสองคนกลับทะเลาะกันอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และผลัดกันทำลายบ้านของกันและกัน ซึ่งในท้ายที่สุดทั้งคู่ก็พลาดท่าล้มลงไป โดนไม้เสียบทะลุท้อง จนตายไปพร้อมกันทั้งสองคน กลายเป็นผลงานสยองขวัญชิ้นเอกที่ทั้งสองคนได้สร้างร่วมกัน และมีผู้คนเป็นจำนวนมากให้ความสนใจพวกเขา เรื่องที่ แปด เป็นเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องสวมหน้ากากคนหนึ่งที่ออกไล่ล่าหญิงสาวผู้รอดชีวิตอย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดมันก็สามารถจัดการฆ่าเธอได้ แต่แล้วในขณะที่มันกำลังจะขนศพของเธอกลับบ้านไป จู่ๆก็มีแสงไฟดวงหนึ่งสาดส่องลงมา และเผยให้เห็นร่างของมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วที่ใส่ชุดฮาโลวีนอยู่ ซึ่งมันได้พยายามขอขนมกับเจ้าฆาตกรคนนั้น แต่กลับได้รับฝ่าเท้ากลับมาเป็นการตอบแทน หลังจากนั้นของเหลวที่อยู่ในตัวของมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วก็ได้ไหลเข้าไปรวมกับศพของหญิงสาว ที่ถูกมันฆ่าตาย จนทำให้เธอฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง และออกอาละวาดตามไล่แก้แค้นฆาตกรต่อเนื่อง จากผู้ล่ากลายมาเป็นผู้ถูกล่า ฆาตกรได้พยายามต่อสู้กับเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดอย่างสุดชีวิต ต่างคนก็ต่างไม่มีใครยอมใคร ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว คนที่ชนะก็คือมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วและได้เอาหัวของฆาตกรต่อเนื่องกลับไปแทนขนม เรื่องที่ เก้า เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มสองคนที่ตัดสินใจลักพาตัวเรียกค่าไถ่ในคืนฮาโลวีน โดยที่พวกเขาได้เลือกบ้านของมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เดินออกมาส่งลูกชายไปเล่น trick or treat ในคืนฮาโลวีน ทั้งคู่ได้สะกดรอยตามเด็กคนนั้นไป และลักพาตัวของเขาขึ้นรถไปขังไว้ในโกดังแห่งหนึ่ง จากนั้นก็โทรไปแจ้งผู้เป็นพ่อ เพื่อเรียกค่าไถ่ตัวลูกชาย เป็นเงิน ห้า ล้านเหรียญ แต่กลับกลายเป็นว่าเศรษฐีคนนั้นไม่ยอมจ่ายเงินให้กับพวกเขา อีกทั้งยังบอกทั้งคู่อีกว่า พวกนายกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ จากนั้นก็ตัดสายทิ้งไป เมื่อทั้งสองคนหันกลับไปมอง เด็กที่พวกเขาจับตัวมา ปรากฏว่าเขาได้หายตัวไปแล้ว กว่าที่จะรู้ตัวอีกที ก็ตอนที่เด็กคนนั้นเผยร่างที่แท้จริงของตัวเองออกมา ว่ามันไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นปีศาจตัวเล็กๆ ซึ่งไม่ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะพยายามกำจัดมันยังไง หรือวิธีไหนมันก็จะย้อนกลับมาหาพวกเขาเสมอ ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจ โทรกลับไปหาเศรษฐีอีกครั้ง เพื่อวิงวอนขอความเมตตา ให้มาพาตัวเจ้าปีศาจตัวนี้กลับไปหน่อย แต่เศรษฐีก็ไม่ยอม และเอ่ยปากขอบคุณที่ทั้งคู่ มอบอิสรภาพให้กับเขา เศรษฐีได้เล่าให้พวกนั้นฟังว่าเมื่อหลายปีที่แล้วจู่ๆเจ้าปีศาจตัวนี้ก็ได้เดินมาหาเขาในคืนฮาโลวีน และมันก็ไม่ยอมไปไหนจากเขาอีกเลย หากเขาทำให้มันไม่พอใจ ตัวเองก็จะถูกมันเล่นงาน เศรษฐีจึงจำใจต้องเลี้ยงมันเอาไว้ เป็นเสมือนลูกชาย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือตัวหายนะ โจรลักพาตัวทั้งสองคนที่ไม่มีทางเลือก จึงได้อุ้มมันกลับมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านของเศรษฐี จากนั้นก็จุดไฟเผา ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะถูกมันฆ่าตายภายในรถ และถูกมันกัดกินอย่างอร่อยๆโจรอีกคนที่เหลืออยู่ จึงจำใจต้องเลี้ยงมันต่อไป ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเขาก็จะต้องตายไปด้วยอีกคน เรื่องที่ สิบ เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่กำลังจัดเตรียมงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่บ้านของเขา โดยที่ฝ่ายสามีได้จัดการแกะสลักฟักทองยักษ์ เป็นหน้าตาของปีศาจร้าย ที่เป็นสัญลักษณ์ของคืนฮาโลวีน แต่เมื่อเขาแกะเสร็จแล้วกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ฟักทองลูกนั้นมันดันมีชีวิตขึ้นมา และกัดไปที่หัวของฝ่ายสามีจนมันขาดกระเด็น จากนั้นก็หลบหนีไปด้วยรากที่เดินได้ไม่ต่างไปจากขา เจ้าหน้าที่แม็กเนลได้ถูกตามตัวมาที่เกิดเหตุ และถูกกำชับจากเจ้านายว่าให้หยุดเรื่องบ้าๆพวกนี้ให้ได้ เพราะภายในเมืองก็วุ่นวายพอแรงอยู่แล้ว เธอจึงได้ออกตามสืบค้นหาความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง จนได้พบว่าเรื่องที่ทุกคนพูดถึงฟักทองฆาตกร มันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง และมันก็มีส่วนที่เชื่อมโยงกับบริษัทที่มีชื่อว่าซูเปอร์พัมกิน นักสืบแม็กเนลและรวมไปถึงคู่หูของเธอ จึงได้เดินทางไปยังบริษัทที่ทำการวิจัยฟักทองยักษ์ จนได้พบว่าพวกเขาได้ใช้สารเคมีบางอย่างเร่งการเจริญเติบโตของพวกมัน ส่งผลให้ฟักทองพวกนี้กลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดและกระหายเลือดในที่สุด ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ยังมีฟักทองอีกนับร้อยนับพันลูก ที่ถูกส่งออกไปกระจายอยู่ทั่วทั้งเมือง และค่ำคืนฮาโลวีนแห่งนี้ของพวกตำรวจจะต้องกลายเป็นคืนที่พวกเขาจะต้องจดจำกันไปอีกนานแสนนาน ชั่วโมงของคืนฮาโลวีนได้สิ้นสุดลงแล้วณบัดนี้ ขอบคุณที่รับฟัง จนกว่าจะถึงปีหน้า ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันฮาโลวีน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ชอบมาก บอกเลยว่าสนุกและน่าสนใจแทบทุกตอน เรื่องราวมีความหลากหลาย สยองขวัญ และเลือดสาดที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมันคือเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องสั้นสยองขวัญ โดยส่วนตัวนะครับ ผมน่าจะชอบตอนที่ Sweet Tooth หรือนายฟันหวานมากที่สุดแล้ว ดูแล้วได้กลิ่นอายของนวนิยาย หรือนิทานหลอกเด็กก่อนนอน แถมหน้าตาของนายฟันหวานก็เล่นเอาผมหลอนติดตามมากๆ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบภาพยนตร์เรื่องสั้นแบบเป็นตอนๆแบบนี้ และอยากให้ผมเอาเรื่องอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีก ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ หรือใครที่อยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตาของคุณเอง ก็เรียนเชิญที่เว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับ มีให้ทุกคนดูได้อย่างจุใจอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Tale of Halloween หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับ